จริงๆอ่ะซึ่งหาไม่ค่อยได้หรอก ส่วนมากจะมีของแถม อ้าวมาชิโร่นี่หว่า ตายซะเถอะมาชิโร่ เออผมว่าอาวุธที่บวกไอ้จม support เนี่ยรู้สึกจะ ใส่ที่ตัว support จริงๆนั่นแหละ อืมรู้สึกว่า มันตีแรงขึ้น ฮะ ไม่ผมคิดว่ามันตีแรงขึ้นจริงเพราะว่ามันยิงตอนแรกมันยิงประมาณ100กว่าตอนนี้มันขึ้นมา160เอนะนะ90 100แถวนั้น160ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหานะแต่ ต้องดูว่าท่านเล่นตัวอะไร หืม เฟลไปแล้วหรือ ได้สินะตอนนี้ อัดอยู่ปะเนี่ย โอเอ็นของทำ
すごいな。
ไม่ต้องต้านหรอกเอาดาบออกมาอันเดียวก็จบแล้ว เอาดาบออกมา เอาดาบวางจากพื้นไง มาสิ เหลือทั้งตัวหนึ่งเดียวนะ
やったね。